ดวงชะตาวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม ท่านคือผู้ที่ได้รับพรอย่างสูงสุดในวันนี้ เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุด คือมหาอุด ท่านจึงเปรียบเสมือนประภาคารแห่งความมั่นคง และสติปัญญาท่ามกลางความโกลาหลของวันโลกาวินาศ พลังงานลบต่างๆ จะไม่สามารถทำอันตรายท่านได้โดยง่าย และท่านยังมีพลังเหลือเฟือที่จะช่วยเหลือ และให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม อันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ คือความประมาท หรือความเชื่อมั่นในตนเองที่สูงเกินไป จนมองข้ามความเสี่ยงที่แท้จริงของสถานการณ์ ภารกิจของท่านในวันนี้ คือการใช้ปัญญาที่มีอยู่เพื่อคุ้มครองตนเอง และนำทางผู้อื่นในฐานะครูหรือที่ปรึกษา การงาน ท่านจะสามารถมองเห็นภาพรวม และทางออกจากปัญหาที่คนอื่นมองไม่เห็น ความคิดเห็นและคำแนะนำของท่าน จะมีน้ำหนักและได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการวางแผนกลยุทธ์ระยะยาว การแก้ไขปัญหาวิกฤต หรือการให้คำปรึกษาแก่ทีมงาน ผู้บังคับบัญชาจะให้ความไว้วางใจท่านเป็นพิเศษ และอาจมอบหมายภารกิจที่สำคัญให้ท่านรับผิดชอบ การเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์หรือความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ การตัดสินใจลงทุนบนพื้นฐานของข้อมูลและการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อย่างไรก็ตาม ควรมุ่งเน้นไปที่การลงทุนที่มั่นคงและถูกกฎหมาย หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือธุรกิจสีเทาโดยเด็ดขาด เพราะแม้ท่านจะมีดวงดี แต่พลังของวันโลกาวินาศก็ยังคงทำงานอยู่ ความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครอง ท่านจะเป็นที่พึ่งทางใจและเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีแก่คู่ครอง ความสัมพันธ์จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและปัญญา เป็นวันที่เหมาะแก่การพูดคุยถึงเป้าหมายในอนาคตร่วมกัน สำหรับคนโสด ท่านมีเสน่ห์จากความรู้และความสุขุม อาจมีคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าเข้ามาในชีวิต ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตร มีโอกาสพัฒนาไปได้ด้วยดี สุขภาพ สุขภาพกายและใจของท่านโดยรวมถือว่าแข็งแรงดี แต่ควรระวังปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น หรือโรคที่เกิดจากการรับประทานอาหารมากเกินไป เช่นไขมันในเลือดสูง การควบคุมอาหารและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยรักษาสุขภาพให้ดีในระยะยาว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคเดียวที่ต้องระวังคือความประมาท อย่าคิดว่าดวงดีแล้วจะทำอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องไตร่ตรอง พลังของวันโลกาวินาศยังคงสามารถส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างท่านได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบทางอ้อมมาถึงท่านได้เช่นกัน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของท่านเพื่อช่วยเหลือทีมให้ผ่านพ้นวิกฤต เป็นผู้นำทางความคิดและเป็นแบบอย่างที่ดี การเงิน ใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินเพื่อความมั่นคงในระยะยาว และพิจารณาการทำบุญหรือบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ความรัก เป็นผู้ให้และเป็นผู้ฟังที่ดีในความสัมพันธ์ ใช้ปัญญาในการนำทางความรักให้เติบโตอย่างมั่นคง